ดูตากล้องแม่ ไม่ใช่เซียน
นี่นี่พิมพ์เสมานะปู่ เสมาแล้วก็หัวเสือ
สวยสวยนี่สวย
แปดสิบปีนี่ชนะจนงานนี้ ขอบชนะจน
แล้วคนไม่ต้องดูได้แล้วมันหมดแล้ว
เออ เหมือนเหมือนไหมเหมือนใครดูดิ
ยิ้มยิ้มแบบผม
อืม เหมือนหลวงพ่อหลวงตา
ฮะเหมือนหลวงพ่อหลวงตา
เอาละดีแล้ว
ดีไหมปู่
ดี
ให้ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปใช้กันเนาะ
อันนี้ใช่
อันนี้พิมพ์ยืนยืนที่จะสร้างพระใหญ่กองบุญ นี่ผู้ตรวจงานวัดเขาตะเงาะ
ดีดีสวยสวยนะ
เอาให้ถูกใจก่อนไม่ถูกใจก็ปรับผมก็ปรับผมจะให้ปู่ดูตลอด
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ทุกรุ่นที่ให้ปู่ดูถูกใจเหมือนไหมใส่
ดีแล้ว
มีทองแดง
ยันยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขอบเรียบ
ตัวอย่างทองแดง
อืม อืมดีดีฟังแล้ว
อืมสวยเนาะ
อืม
ไม่อยู่
ตามดำริท่านหมดอะ
ขอบเหมือนกันหมด
ทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ
อันนี้เป็นพิมพ์โฮมคุม
ขอบขอบเหมือนกันหมดแล้วเนี่ยพี่ปอง
ครับมีขอบชนะจนขอบเรียบ
อ๋อ
มีเสมาพัดยศ
อืมฮึ
ไตรมาสคือเตรียมทำไว้ให้เพิ่น
โน่
ทำไว้ให้ถวายหลวงปู่
ช่างปองช่าง ช่างปองเก่งเว้ยเนาะ
เก่งเนาะมันทำสวยเนาะช่างนิวสุพรรณ
อันนี้
คนแกะช่างนิวสุพรรณ
เอาที่ไปวันนั้น
เออที่ไปกราบปู่เด้
แต่ถ้าเราไม่เหมือนหรอ
เออที่ไม่เหมือนที่
เป็นที่เป็นพญานาค
ให้ปู่เมตตาเหมือนเลยแกะเหมือนเลยปู่อนุญาต
ที่เป็นพญานาค
<laughs> ปู่ไม่ให้ทำเยอะ
พญานาคข้าง
ปู่ก็เลยทำกันเนี่ย
ข้างล่างเป็นเสือ
อืม
ฉลองอายุแปดสิบ
อืมตรงนั้นมีพญานาค
มีมีมีเศียรพญานาคสองฝั่ง
ข้างบนมีพญานาคสองเสียนเด้ปู่
ผู้เห็นชัด
อืม
คมเลยผม
เห็นไหมที่อินเดียเขาทำปางมุจลิน
อ๋อ
อืม
ตอนนั้นพระพุทธองค์ตากฝนน้ำใจตาแดงพญานาคมาแผ่บางบานปกคลุมไว้
พัดยศมีพญานาคข้างล่างสองแบบสองสองตนเลยนะของปู่อ่ะ
เขาถามมันพญานาคมีไหมเอ้า พูดว่ามีจะเอาให้ดูได้ไง
อันนี้ อันนี้ยันไอ้นั่น ยันกาวากะ
เออ
ครับ
นี่แหละ
ยันหลวงปู่เลย
ยัน
เดี๋ยวใส่ยันหลวงปู่หมด
เนี่ยยันหลวงปู่
เอาสวยสวย
สวย
อืม
เนาะ
เอา
ไม่ได้ไม่ได้
สาธุเอาเอาปู่เมตตา
ไปแล้วดีแล้ว ไปแล้ว
กำหนดเรียบร้อยตรวจเรียบร้อยสมบูรณ์
อ่า